สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข่าวล่าสุดสั้นๆนะครับของนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย คือว่าล่าสุดเนี่ยนายสมพรใช้บางยางนะครับนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เผยว่าจะส่ง 2 คนนะครับไปเสริมทัพไปสมทบให้กับนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเราในศึก VNL 2022 หรือว่า Nations League นะครับในสัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศฟิลิปปินส์โดยจะส่งไป 2 คนก็คือคนแรกนุกนิกนะครับณัฐณิชาใจแสน ซึ่งเล่นในตำแหน่งมือเซตนะครับและก็อีกคนหนึ่งก็คือวัชริยานวลแจ่มซึ่งเป็น MB นะครับหรือว่าบอลเร็วก็คือทีมสาวไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากสัปดาห์แรกเนี่ยทั้งหมด 2 คน โดยจะถอดชื่อทัดดาวนึกแจ้งตำแหน่งบอลเร็วที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในนัดที่เจอกับเบลเยียมในสนามแรกรวมไปถึงทิชายาบุญเลิศในตำแหน่งเซตเตอร์นะครับก็2คนนี้เนี่ยก็กลับไปที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแนนก็ไปรักษาส่วนทิชายาเนี่ยก็กลับไปเข้าแคมป์ที่ทีมชาติที่ประเทศไทยต่อนะครับทั้งนี้สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เผยว่าณัฐณิชาใจแสนผู้เล่นในตำแหน่งตัวเซตจาก Diamond Food Five Set Sport Club แล้วก็วัชริยานวลแจ่มบอลเร็วจากสุพรีมนะครับจะเดินทางไปสมทบกับทีมชาติไทยที่ประเทศฟิลิปปินส์ในสัปดาห์ที่ 2 ของศึก Nations League ในปีนี้ครับทำให้นักกีฬาทีมชาติไทยในตอนนี้เนี่ยที่เดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์จะมีทั้งหมด 15 คนเท่าเดิมนะครับขณะที่เรื่องการส่งรายชื่อในสนามที่2เนี่ยจะส่งได้เพียงแค่ 14 คนเท่านั้นก็ยังต้องรอการตัดสินใจจากทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับว่าจะให้ใครโดนดองนะครับคนหนึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนตัวก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นใครนะแต่ถ้าใจลึกๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นมือเซตนะครับแต่ว่าใครนั้นก็ต้องรอติดตามนะสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยการลงแข่งในสัปดาห์แรกศึก VNL เนี่ยด้วยผลแข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 มี 8 แต้มรั้งอันดับที่ 7 ในตารางคะแนน VNL ปีนี้ครับส่วนในสัปดาห์ที่2เนี่ยในนัดแรกก็จะเจอกับทีมชาติแคนาดาในวันที่ 14 มิถุนายนเวลา 14 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ครับก็รอเชียร์สดๆพร้อมกันได้เลยนะโดยสรุปตอนนี้นะครับมี 15 คนก็คือเซตเตอร์ก็จะมีพรพันธ์สิริมาแล้วก็ณัฐนิชาครับตำแหน่ง B หลังก็จะมีพิมพิชยาแล้วก็ธนชาสุขสดตำแหน่ง Outside Hitter หรือว่าหัวเสาเนี่ยก็จะมีชัชชุออนอัชราพรสัสิภาพรและก็สุทัตตาครับส่วนตำแหน่งที่น่าติดตามอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ MB หรือว่าบอลเร็วนะครับตอนนี้ก็ขาด MB ตัวหลักอย่างเนี่ยทัดดาวไปเนี่ยคนที่น่าจะไว้ใจได้ที่สุดก็คือเตยหัตถยานะครับส่วนใครที่จะไขว้กับเตยเนี่ยก็ต้องมารอดูกันที่ผลงานแล้วก็ที่โค้ชว่าจะเลือกใครนะก็จะมีเตยทิพย์ตาและก็เหมียววัชริยานวลแจ่มครับและตำแหน่งลิเบโร่ก็จะเป็นเปียนุชแป้น้อยแล้วก็เอสุภัตตาไพโรจน์ครับก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าโค้ชเนี่ยจะตัดสินใจดองใครคนหนึ่งก็ต้องรอติดตามนะก็ฝากรอเชียร์แล้วก็ติดตามสาวไทยใน VNL สัปดาห์ที่2เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่หนักอยู่นะครับสำหรับทีมสาวไทยจะเจอกับทีมชาติแคนาดาโปแลนด์ญี่ปุ่นและก็ USA ครับซึ่งเชื่อว่ากับแคนาดาและก็โปแลนด์เนี่ยสาวไทยสามารถสู้ได้อย่างแน่นอน ส่วนกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันที่หน้างานเอา และก็สหรัฐอเมริกาก็ต้องรอลุ้นกันที่หน้างานเอาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทีมสาวไทยในชุดนี้เนี่ยคือแข็งแกร่งมาก คิดว่าสามารถสู้กับทีมอื่นได้อย่างสูสี และก็สุดมันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ ต่อไปเรามาดูข้อมูลของทั้งสองคนที่จะไปสมทบสาวไทยใน VNL ที่สนามที่2นี้กันเลยนะครับ คนแรกก็คือณัฐณิชาใจแสงนะครับ หรือว่านุกนิก ก็เป็นเซตเตอร์ เกิดในปี 1998 ตอนนี้อายุ 24 ปีนะครับ ส่วนสูง 172 น้ำหนัก 55 จุดตบ 283 จุดบล็อก 276 ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือวัชริยานวลแจ่ม เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว เกิดในปี 1996 อายุ 26 ปีนะครับ สูง 178 น้ำหนัก 65 จุดตบ 292 จุดบล็อก 279 ครับ และนี่ก็คือข้อมูลของทั้งสองคนที่จะไปสมทบสาวไทยใน VNL ที่สนามที่ 2 ที่ฟิลิปปินส์ ก็ฝากติดตามแล้วก็รอเชียร์ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ